สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่องบักหล่าหมอนกิ่วเนาะ นะครับ มีเรื่องน่าสงสัยอีกแล้ว หนึ่งประเด็นนะครับ ประเด็นนี้ น่าจะเป็นทางออกของคดีนายช่าง นะครับ ก็คือเรื่องของเวลานะครับ มีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ แก๊งต้นจำปานะ นะครับแก๊งต้นจำปานะครับ สำหรับเวลานี้นะครับ ในช่วงหนึ่งนะครับมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่ สะดิ้งนะครับสะดุ้งสะดุ้ง พาน้องไปซื้อน้ำแข็ง นะครับที่ร้านร้านค้านะ นะครับ ในช่วงที่ไปซื้อน้ำแข็งเนี่ย ถามว่า ซื้อน้ำแข็งกับอะไรนะนมหรือโยเกิร์ตนะครับ ไปซื้อน้ำแข็ง แล้วถามว่าเด็กนะครับเด็กจะไปซื้อน้ำแข็งมาให้ใคร นะครับ ต้องมีคนให้ไปซื้อเนาะนะครับ ช่วงเวลาประมาณนั้นนะครับประมาณประมาณเจ็ดโมงกว่าหรือแปดโมงเนี่ยนะครับ แปดโมงสิบเอ็ดใช่ไหมยังไปซื้อน้ำแข็งอยู่เลย นะครับแล้วก็ พอซื้อกลับมานะครับ ก็มาอยู่ที่บ้าน เนาะ นะครับส่วนเวลาที่ คอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์ที่เล่น YouTube เนี่ย นะครับมันหยุดไปประมาณเก้าโมงสิบเอ็ด ใช่ไหมครับเก้าโมงสิบเอ็ด ในช่วงเวลานั้น ที่ไปซื้อน้ำแข็งมาจำแก๊งต้นจำปาได้เนาะ แก๊งต้นจำปาก็ไปช่วยหา นะครับแก๊งต้นจำปาก็มาช่วยหาแล้วก็มา เล่นโทรศัพท์ นะครับหรือว่าตามหาจนเหนื่อยนะ จนเหนื่อยหาไม่เจอ นะครับแก๊งต้นจำปาก็บอกว่า ในช่วงระยะเวลาขณะนั้นไม่เห็น ลุงพล หรือนายช่าง นะครับ จริงๆจะไปเห็นได้ยังไง ใช่ไหมครับ แสดงว่า น้องน่ะ หายก่อนเก้าโมงสิบเอ็ด นะครับเพราะว่า YouTube อะไรอะโทรศัพท์หรือว่าคอม หยุดตอนเก้าโมงสิบเอ็ด ดังนั้นเองนะครับประเด็นที่ลุงพล หรือว่านายช่างเนี่ย จะไม่เกี่ยวข้องเลยนะ นะครับเพราะว่าช่วงเวลานั้น เขาอยู่ที่สวนที่ไร่ ไปจับ จี พี เอส ใช่ไหมกับแม่น้องนั่นแหละ นะครับเนี่ยเนี่ยคือสิ่งสำคัญนะครับเรื่องของเวลา เนาะเรื่องของเวลา ถ้านะครับ พูดง่ายๆว่าถ้า ไปสันนิษฐานผิดเนี่ย นะครับสันนิษฐานผิด จบเลยนะ นะครับ ดังนั้นพยานที่ สำคัญ นะครับในช่วงนั้นก็จะมีแก๊งต้นจำปาเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าใครได้ดูข่าวเนาะ นะครับในช่วงเวลานั้น นะครับแล้วก็ลุงพลเองเนี่ย ลงมาจาก ไร่จากสวนน่ะ ประมาณเก้าโมงยี่สิบสอง ใช่ไหมครับ อ่ากว่าจะมาอาบนงอาบน้ำนู่นนี่นั่น แล้วก็ไปรับพระประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับ แล้วค่อยเดินทางอะไรพวกนี้ นะ อันนี้คือสิ่งที่มันที่มันเกิดขึ้นเนาะ และแม่น้องก็มาบอกว่าตั้ง อ่าจะเป็นพยานให้ลุงนั่นแหละนะครับเพราะอยู่ด้วยกัน จริงๆแล้วเด็กอะ หายก่อนเก้าโมงด้วยซ้ำ นะครับและใครเป็นคนให้ อ่าสะดุ้งไปซื้อน้ำแข็ง นะครับ อันนี้คือ เขาเรียกว่า สิ่งที่มันจะไขปริศนาที่แท้จริง นะครับ มันก็แปลก ทำไม อ่า เรื่องพวกนี้ทำไมไม่เจาะนะ เจ้าหน้าที่นะครับ ถึงผ่านผ่านเนาะ อันนี้คือตัวแปรสำคัญ นะครับก็อยากจะฝากไว้ ประมาณนี้ ขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ